กวักแรงแรงแรงเอาดังดังเออเออเออใส่หัวเออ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  แม่ซีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เราต้อง save นะครับผมอนุญาตนะครับ วันนี้ มันเป็นสลับหลังครับน้องดาวดิเบิดเครือเลย พี่เดือนสวัสดีครับ ครับ ดัง สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มา วันนี้เรามาดูสุดหล่อกันนะครับ หล่อทำอะไรอยู่ หล่อทำอะไรอยู่ครับสุดหล่อทำอะไรอยู่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ แม่กันเจ้ากับแม่แป้งก็ออกไปเดินออกกำลังกายนะครับ พาแม่แป้งเดินออกกำลังกาย แม่แป้งท้องผูกนะครับผม เดินจะได้ย่อยง่ายนะครับ ไปสุดหล่อ มีอะไรโชว์ไหมเนี่ย โชว์ให้พี่ปื้มดูหน่อยเอาเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็ว ลำลำลำก่อนเร็ว ลำก่อนลำก่อนขออย่างเดียวเลย ดูเสียงฟังเสียงครับ เอาลำลำลำเร็ว ลำลำลำเอาลำลำลำโอ้โห โอ้เสียงกวักไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเออลำก่อนเร็ว เสียงดังฟังชัดครับ เอาเฮ้ย <laughs> นี่นะครับ แม่แป้งกับน้องจันเจ้าไม่อยู่นะครับ โอ้โห เอ้ยนะครับ เอากวักแรงแรงแรงเอาดังดังเออเออเออใส่หัวเออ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  เออใส่หัวเร็วดังเร็วใส่หัวใส่หัวเร็ว เอาบัดนี้เริ่มเครียดแล้วบัดนี้ เครียดแล้วขอกินไปได้เครียดแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว ลำหน่อยเร็วเร็วลำลำลำโอ้ลำลำลำเออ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 เสียงครับ ดังครับดังดังครับ ครับเสียงดัง เร็วดังครับ ฮึบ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 ครับหน่อยเร็วครับเสียงเออ นี่ครับขออนุญาตโยนนะครับแม่แม่ซีเพราะเดินไม่อยู่นะครับผม เราก็ต้องโยนนะครับ แม่ซีถามเข้ามาว่าทำไมต้องโยนให้น้องด้วยนะครับผม เพราะว่าพอเดินไม่อยู่นะครับเราก็ต้อง save ตัวน้องแล้วก็ save ตัวเราด้วยนะครับแม่แม่ซี น้องก็อาจจะน่ารักนะครับเวลาอยู่กับพ่อเรินนะครับ แต่เวลาอยู่กับคนอื่นก็น่ารักเหมือนกันแต่เราก็ต้อง save ครับ เผื่อเกิดมีอะไรขึ้นมาครับจะเสียหายถึงชื่อเสียงน้องด้วยนะครับ เราก็ต้อง save ไว้นะครับถึงทำไม่ทำเราก็ save ไว้ดีกว่าครับผม กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ มื้อนี้ก็คือได้กินเม็ดมืออยู่คือห่าวคักเลยมื้อนี้รู้สึกว่าจะกินโหดนะ ห่าวเอาห่าวเอา <laughs> สุดรอสุดรอพี่เดือนก็อยู่นู่นนะครับ พี่เดือนก็รอกินน้ำนะครับยังไม่ได้เอากล้วยไปให้กินนะครับ ลงมานี่เร็ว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 น้องหลงก็นอนอยู่นู่นนะครับ ลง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  ลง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 มานี่มานี่มานี่ ห้องยังอีกล่ะ ผมคลักพิทักษ์หลังดาวนะครับ เสียงพัดดุกดิกดุกดิกนะผม นี่ก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วนะครับ ประมาณ4 โมงกว่านะครับโรงเรียนของเราครับกำลังทำความสะอาดเสร็จนะครับแม่ๆครับ บริเวณบ้านก็จะสะอาดมากๆเลยนะครับทำความสะอาดเสร็จใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ น้องดาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราพาไปดูว่าสะอาดไหมก็ได้ประมาณนี้นะครับดินทรายมันทำความสะอาดยากนิดนึงนี่ของน้องดาวนี่ของแม่แป้งนะครับ ของพี่เดือนอยู่นู่นนะครับ พี่เดือนกิน รู้สึกว่าพี่เดือนจะเฮ้ยนี่ยังไง สกปรกละพี่เดือนกินนะครับเพราะว่าให้ย่าแก่กินนะครับ ส่วนเจ้าอ้วนนี่กินกล้วยนะครับผม แต่ยังไม่นี่เท่าไหร่โอ้ใครอึ้งลึงเลยท้อง ใครอึ้งลึงเลย เห็นยังนี่เห็นยังนี่ มันมีการเสกนะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าน้องดาวจะไม่เสกใส่ผมแล้วนะครับ เริ่มคุ้นแล้วหรือเปล่านะครับให้น้องเขากินบ่อยนะครับเขาก็จะจำนะครับผม แต่ก่อนนี้ที่ชอบเสกเพราะว่าเวลาขนกล้วยขนอะไรมันจะเป็นขนๆแล้ว ไม่ค่อยได้ให้น้องนะครับเพราะว่าขนไว้ขายโรงเรียนนะ เหมือนเครียดเลย ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหายเครียดแล้วไม่เสกแล้วนะครับ สุดหล่อทำไรครับ โอ้ยยืนพิงแอคมากเลย ท่านี้หล่อมากเลยว่านโอ้ขนาด ยืนบังเสาแต่พุง นะครับยืนบังเสาพุงโผล่ครับแม่แม่พี่ <laughs> ยืนบังเสาพุงโผล่โอ้ยเนาะ คนอ้วนเซ็ง หุ่นเหมือนกันแล้วเราตอนนี้หมูอ้วน ดูครับดูครับ โอ้โห ผมอ้วนตามธรรมชาติครับแม่แม่ครับเพราะว่าแม่แม่พาผมกินเยอะครับแม่แม่ซื้อกล้วยให้ผมกินครับเดินวนแล้วเดินวนแล้ว เดินวนแล้วเดินวนแล้ว โอ้ยเสกครับเสกครับ โอ้ โอ้ยเสกครับเสกครับผม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเครียดแล้ววันนี้ไม่ได้กินเครียดแล้ว เฮ้ยไม่ได้กินเครียดแล้วครับให้กินประมาณนี้นะครับแม่แม่ ไป บ๊ายบายอ้วนเดี๋ยวพี่ปื้มพาแม่แม่ไปดูพี่เดือนก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว <laughs> ลมเสียได้กินเครือเดียวนะครับมาครับเป็นไง โรงช้างเราก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ ตอนนี้แม่บอลก็กำลังกวาด หญ้าอยู่นะครับ เราก็จะ ขโมยแม่พี่เดือน อีกหนึ่งเครือนะครับ ไปครับเป็นไงครับโรงช้างแม่แป้งนะครับ สะอาดประมาณนี้อันนี้แม่บอลกำลังทำความสะอาดนะครับ นี่พี่เดือนก็วันนี้ผูกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ย้ายมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สะอาดแล้วนะครับ พี่เดือนสวัสดีครับ ครับ ดัง เอาเสียงดังๆแล้วล้อๆ เฮ้ย พ่อหนุ่มเสียงแหบนะครับขออนุญาตโยนเหมือนเดิมนะแม่ซีครับ แม่ซีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เราต้องเซฟนะครับผมอนุญาตนะครับ วันนี้ มันเป็นสลับหลังครับน้องดาวดิเบิดเครือเลย มี แม่เบิดเหรอ กล้วยเครือหนึ่งเบิดเหรอ ข้ามเดียวเลยตีเดือน มีว่ะ โอ้ โหโหโห แม่นบ่นี่ ปาดเครือกับใหญ่เติบอยู่เด้ข้ามเดียวเบิดเลย โอ้หน่อย โคตรโป้ไม่เข้ารถตัด อ๋อเหมือนอีหลีแบบนี้เฮา มาเป็นสลับล่างกับน้องดาวน้องดาวคือกินเทียละอันพี่เดือนคือกินเครือเดียวเบิดเลยเทียเดียวเลย โอ้เนาะ ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนด้วยภาพบรรยากาศโรงช้างของเราครับโอ้โห สวัสดีครับผม